ก็โอเคนะผมก็ก่อนอื่นก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว YouTube เช่นเคยครับ ก็วันนี้ก็มา2คนกับจานน็อตนะครับผมก็มาเก็บข้าว5ไร่ครับ5451ตอนท้องนี่แปลงนี้ไอ้ ใบขาวกินแฟะนะครับ5ไร่ได้อุ้มเลยครับผม โอ้สวยจัดอะ สวยเกินเพื่อนๆ แจ่มเลยนะสีอะดูดิ ก็เสร็จจากนี่ก็เดี๋ยวจะไปเกี่ยวของแม่ต่อครับ5451 60ไร่นะ ก็ประมาณ5 โมงพอดีครับ ก็เดี๋ยวไปส่งไอ้น็อตลงแล้วก็ไปเอาอีกคันมา เดี๋ยวมาเก็บงานเขาก่อน ก็เจ้าเมื่อกี้นี้ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมก็หัวจะเพลินครับไม่ได้ถ่ายรับชมเลยได้ไปอุ้มมากว่าครับเจ้าเมื่อกี้นี้นะ5451ก็ประมาณสักเกือบ4 เกียนครับ3 เกียนกว่าประมาณนี้ ผมก็กลับมาไว้คันเล็กแล้วไอ้น็อตก็เริ่มลงแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลา ครึ่งวันนะครับผมเที่ยง60ไร่ยังไงก็ไม่เสร็จครับได้สัก20 กว่าไร่หรือเปล่าข้าวโอ้โห อีดีดเนี่ยหนาตึบเลย ฝั่งนู้นข้าวก็ดีครับผม5451 2 วันอยู่แล้วครับ ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะ ก็ค่อยไปครับผมเพราะว่ามันดันไม่ได้นะ ข้าวมันหนา วนซ้ายไง วนซ้ายครับกระจายฟังเลย ไม่เอายังไม่เอา ไปครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าจะได้เท่าไหร่ ข้าวแม่ก็ถือว่ารวงดีอยู่นะครับผม ก็ตอนนี้ไอ้น็อตจะเต็มอุ้มแล้วผมก็จะเริ่มเต็มแล้ว ดีดก็เยอะครับแต่ก็พอได้ ก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปแบบว่าทีเดียวเลยครับผม แบบว่า60ไร่แล้วรวมมาเลยอ่ะ ทำเป็นคลิปเดียวเลยจบ มันประมาณ50กว่าไร่นะเกือบ60ไร่ ดูที่ว่าจะได้เท่าไหร่ครับ ความพยายามครับ ลงมาตีหนูเป็นไง แน่นอน โอ้ข้าวแน่นเกินพ่อไม่ไหวเลยอ่ะ ไปไม่ไหวเลยรถอ่ะ ไปก็อันนี้มัน8 หรือ9ไร่จำไม่ได้ครับ อันเดียวนะอันเนี้ยนะเจน็อตเกี่ยวและอันที่ผมเกี่ยวอันบนตรงเสมิร์ดมัน10ไร่หรือยังไง8 9 10ใช่อันเนี้ย8ไร่แล้วก็ อันกลาง9อันบน10รถก็ไปไม่ไหวที่เงี้ยตะแกรงลั่นเลยปักปักปักเลยโอ้โห แน่นเกินนะเสียหนึ่งอ่ะ ก็ตอนนี้ก็6อุ้มไปแล้วนะครับผมก็ประมาณ15เกียร์นะทุกคน6อุ้มที่ผมน่ายังไม่ได้เท ก็ไอ้น็อตยังไม่เสร็จเลยครับประมาณอีกเกียร์นึงของผมก็ยังไม่เสร็จของผมประมาณนี้อุ้ม ได้แล้วครับรายละเกียร์17ไร่8 8 16ประมาณ8 9เอาไป17ก็เดี๋ยวรอไปเทนอกครับเพราะว่า พี่แลบเขาค่อนข้างที่ จะหวาดเสียวหน่อยครับทางขึ้น แย่งหนูจากหมานั่น หมาก็หนี ตายแก ก็เที่ยวเมื่อกี้ก็ได้ไป14เกียนกว่าๆนะแต่ไม่รู้กว่าเท่าไหร่ เห็นจะส่งก็บอกครับ ก็ราคา 10,300 บาท นี่ก็ได้ ฮะ ได้ ล้มเลยเป็นไง วิ่งจะล้มอ่ะ นี่กี่อุ้มแล้วก็ไม่รู้ครับผม ไม่ได้นับเลย กำลังไปเกี่ยวบนนะไปเกี่ยวบนได้3อุ้มที่น็อตละ ก็เสร็จไปแถวนึงแล้วนะครับผมมี3อันเนาะ แถวนึงก็27ไร่ครับ8 9 10แล้วก็นี่5ไร่ พอฝั่งนู้นไอ้ที่ เขียวก็คงเกี่ยวไม่ทันแล้วต้องเอาไว้พรุ่งนี้ ก็ไม่รู้ได้ไปกี่อุ้มแล้วก็จะเต็มรถตะส่งแล้วอ่ะ ไอ้น็อตก็จะเต็มอีกแล้วครับแล้วก็อันนี้ผมคันเดียวก็น่าจะไม่หมดนะอุ้มเดียวอ่ะ มาต้องมาเก็บอีกหน่อยนึงอยู่แล้วครับ ก็มันไปผมวนไปรอบนึงแล้วก็มันไป3รอบ5ไร่อันเดียวนะมันเต็มเลยอ่ะ แต่ว่ามันมีอันเก่าอันนี้ครับมันเกี่ยวไว้หน่อยนึง ผ่าให้ลืม มันต้องกลับมาช่วยเราอยู่แล้ว ไม่หมดหรอก ก็ผมก็มาไม่หมดนะครับผมอัน5 ไร่เนาะ ไอ้น็อตก็ไปเก็บประมาณอีกอุ้มเอ้ยประมาณอีกครึ่งอุ้มครับประมาณเกียร์กว่า3ท่อนน่ะ สวยงามครับเดี๋ยวก็วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวก็พรุ่งนี้มา เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปอีก27 ไร่แล้วอีกฝั่งแต่ว่าน้ำใจดีเจอไปหน่อยไม่ค่อยดีเหมือนนี้ แต่ก็ถือว่าพอได้ครับ27 25ก็สุดยอดแล้ว บอกนานๆจะได้เจอรถร้องว่างั้นน่ะจัดให้ แต่ไม่พอเอาอีกที่น็อตอีก อยากใส่ได้อีกอะ เอาให้หนำใจแกดิ ไปเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับผม
อย่าบอกว่าอย่างไร ไม่อยากฟังพูดทำไม เธอต้องเลือกเขาอยู่แล้วฉันเข้าใจ
ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา4 โมงกว่าแล้ว ได้เลิกได้ยามครับ ก็แปลงนี้ก็27 ไร่นะครับผม แถว ก็พ่อก็ยำต่อไปแล้วครับที่เกี่ยวเมื่อวานนี้95 95อันนี้ก็จะติดเกี่ยวเยอะหน่อยนะว่า เดี๋ยวมาลงอันนี้เดี๋ยวเราไปลงอันสองครับ เอามาขวดเลย ก็กระจายฟางเลยนะผม วนซ้าย ก็ปกติมันวนขวานะ มันก็ถามว่าเยี่ยมไหม ก็เยี่ยมครับแต่ยกสูงๆหน่อย ถ้าอันไหนที่แบบว่าที่นาสูงๆก็ ไม่เยี่ยมนะอาจจะเหลือนิดๆหน่อยๆเพราะว่ามัน คันชักมันจะไปโดนนะครับผม คันชักจะไปโดนหน้าดินก่อน มันก็จะเสียตรงนี้ แต่ของเราเองไม่ซีเรียสครับผม บางเจ้าที่ผมไปเกี่ยวนี่เขาให้กระจายฟางเลยนะคือเขาจะเอาตอไง จริงเขารับได้ครับ เราก็จัดได้หมดเลยนะเนี่ยมันจะไปทับอย่างเงี้ย อันนี้คือแบบว่าวนซ้ายนะแบบเปิดกระจายฟางเลยเปิดจากการจับตอนี่ก็จับตอ ชาวบ้านก็ทำกันอย่างนี้ครับผม ประหยัดต้นทุนนะ ตอถ้าขึ้นดีๆเสมอนี่เกือบไร่ละเกียนนะผมว่า แล้วตอนหน้านี้แม่งแตกดีนะ ไปเดี๋ยวเราไปลงอันนู้นแล้วครับผม ก็ตอนแรกว่าจะไปลงอันสองครับก็เลยลุมกันก่อน ลุมไปเลยอันเดียว ผมก็ได้อุ้มไอ้น็อตก็ เต็มแล้วปิบๆเลยแต่น็อตเต็มกว่าผมนะ ผมไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ครับผมมาชิงมาเทก่อนเดี๋ยวมันแย่งกันเท5451อีกแล้ว แต่ยุนอัดใจแล้วแต่ยุนอัดใจแล้วแต่ยุนอัดใจแล้ว ก็รายละเอียดนะครับผมสองเที่ยวเมื่อวานนี้34 32ไร่นะ พออันแถวนี้27แล้วก็บวกอีก5เป็น32ไร่ฝั่งนู้นฝั่งเดียวนะ32ไร่รวมแล้วได้35เกียรติครับผม ราคา เท่ากันเลย 10,300 ทั้งสองเที่ยวเลย ไม่ไหวไอ้นี่บอกไม่ไหวโหลั่นจัด แต่น้ำหนักมันพอได้นะก็ไม่ถึงว่าแบบหนักจัดเลย แต่เดี๋ยวเราจะมารวมทั้งหมดเลยนะครับว่า27 27แล้วก็อีก5ไร่แล้วก็มารวมกันว่าจะได้กี่เกียนเนาะ กี่ไร่ได้กี่เกียน ก็ตอนนี้ก็ลงมาอันที่สองแล้วนะครับผม ก็อันแรกได้ไป4อุ้มครับไม่ค่อยเต็มดี ตอนนี้ก็ อันที่สองได้จะได้คนละอุ้มแล้วจะเต็มแล้ว อันนี้อีดีเยอะสุดละ เอาขาวในอีดีทั้งนั้นเลยนะ อีดีหางอ่ะ เขียวครับเขียวเยอะหน่อยนะ ก็ เต็มพอดีครับดูแล้ว อีกกระปาไป5 5 6 5อุ้ม6อุ้มไม่เต็มรวมเมื่อวานด้วยน็อตเทไป อุ้ม เอ้ยประมาณเกียร์กว่า ขาอยู่ น็อตมาแล้ว ก็เหลืออันบนอีกอันนึงครับแล้วก็อีกอันนั้นอีกหน่อย อีกประมาณสักอุ้มกว่า อันกลางนะส่วนอันนี้ไม่ได้เพราะว่าอันกลางมันอีดีดเยอะ คลิปนี้ก็น่าจะยาวหน่อยครับ ก็คันนี้ก็4อุ้มแล้วนะครับผม4อุ้ม5อุ้ม5อุ้มไม่เต็มเนาะ แล้วก็เหลืออีกประมาณสักอุ้มครับ ก็เดี๋ยวจะลงไปช่วยกันลุมเลย เพราะว่าอากาศมันไม่ค่อยดีเนาะ จะได้เสร็จไวๆครับผมอุ้มก็จบละ เที่ยวเมื่อกี้ไปขายเท่าไหร่ไม่รู้ เดี๋ยวรอถามเขาทีเดียว ต้อง ไม่ได้ยินแล้วดูแล้ว อันนี้ก็10 กว่าเกียนอยู่แล้วดูแล้ว ถ้าเที่ยวเมื่อกี้นี้ที่ว่าเต็มๆของพี่แลบนะ ก็รวมมันเก่ามัน35หน่อยๆแล้วก็ประมาณนะแล้วก็ ถ้าเที่ยวเมื่อกี้ขายได้ประมาณ15เกียนก็เป็น50พอดีเนาะ40 45 50พอดีใช่35กับ15 50พอดีแล้วก็ไม่เกี่ยวกับคันนี้นะ คันนี้ก็อีกเที่ยว เที่ยวเมื่อกี้นี้ก็รวมกันประมาณ50มีประมาณ60เกียนน่าจะได้ครับผม57ไร่ เอ้ย27เดี๋ยว27 27 40 52ใช่ครับ57ไร่ โอ้แจ๋วนี่หว่า54 1แต่เขียวครับราคาคง ไม่ work ไปทุกคนเดี๋ยวไปลุมกันได้จะได้เสร็จ ก็เหลือเนี่ยเดียวแล้วครับผม ปิดจ็อบครับ ไอ้น็อตก็จะโหม่ท่ออีกแล้ว ผมประมาณเกียน ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม สำหรับ5451ของพ่อ อาจารย์มนนี่วุ่นวายจริงๆวะ แกทำไมวุ่นวายขนาดนี้วะ แน่ลูกน้องฟิล์ม ไง หมดไปด้วย ก็คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับผม